จากความเหลื่อมล้ำทางสังคม ส่งผลให้ประชาชนส่วนใหญ่ในชนบทที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ในสภาพที่ไม่เข้มแข็ง การทำให้ภาคเกษตรกรรมสามารถตอบโจทย์ในการสร้างความมั่นคง ยั่งยืนในการประกอบอาชีพได้ จำเป็นต้องให้การสนับสนุนอย่างครบวงจร สำนักงานการวิจัยแห่งชาติเห็นความสำคัญของการวิจัยพัฒนาเศรษฐกิจระดับฐานราก เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมที่เกิดขึ้น จึงได้สนับสนุนทุนวิจัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ในการพัฒนาวิจัยและส่งเสริมการเลี้ยงแพะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
การยกระดับของเกษตรกรนะครับ เราก็พยายามที่จะ ให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ เรื่องปรับปรุงพันธุ์เรื่องอาหาร ด้านการจัดการ แทนที่จะเลี้ยง 5 ตัว 10 ตัว เราก็ส่งเสริมให้เขาเลี้ยงมากขึ้น เพื่อลดต้นทุนในเรื่องของค่าแรงงานด้วยนะครับ เมื่อเกษตรกรเลี้ยงในปริมาณแพะที่เพิ่มขึ้นนะครับจำนวนแพะในโดยเฉพาะในภาคอีสานก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับ เป้าหมายจริงๆ ก็คือไปเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรเป็นหลักสำหรับโครงการแพะอีสานที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ ผมเรียกว่าแพะ “โคราช ซึ่งก็จะเป็นการปรับปรุงพันธุ์แพะเป็นลูกผสมนะครับ โดยคัดเลือกเอาแพะที่มีลักษณะทนทานต่อสภาพอากาศภาคอีสานได้ดี คุณสมบัติก็คือลูกแฝดแม่มีนมเลี้ยงลูกพอ ทนทานต่อสภาพภูมิอากาศ ปลายทางก็คืออัตราการเจริญเติบโตที่สูง แล้วก็คุณภาพเนื้อที่ดี ซึ่งตรงนี้เราได้ทำงานวิจัยได้ครบไปถึงลูปนั้นแล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขยายผลให้ได้ปริมาณมากขึ้น แล้วก็จะมีการนำความรู้นี้ไปอบรม แล้วก็ถ่ายทอดสู่เกษตรกร เกษตรกรก็จะมีแพะพันธุ์นี้มากขึ้น